เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจการใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่นก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า ส่งต่อความดี ในยามเย็นของหน้าหนาววันหนึ่ง ชายผู้ที่กำลังขับรถกลับบ้าน ได้เห็นหญิงสาวสูงอายุคนหนึ่ง กำลังยืนอยู่ข้างๆรถของเธอ ซึ่งจอดเสียอยู่ข้างถนน ท่าทางของเธอกำลังอยากได้ความช่วยเหลือ ชายผู้นี้ไม่รอช้า เขาจอดรถมิตซูบิชิคันเก่าของเขา หน้า Mercedes-Benz คันหรูของหญิงคนนี้ เขาลงจากรถพร้อมกับรอยยิ้ม แต่ถึงอย่างนั้นหญิงสูงอายุคนนี้ก็ยังดูเกรงๆ กล้าๆกลัวๆ เพราะไม่มีใครเลยที่จะหยุดรถแล้วลงมาช่วยเหลือเธอ และเธอกลัวว่าชายคนนี้จะมาดีหรือเปล่า เธอก็ไม่อาจรู้ได้ เพราะดูจากภายนอก เขามีหนวดเคราใส่เสื้อผ้าราคาถูก ขับรถคันเก่า เขาจะไว้ใจได้หรือไม่ เมื่อชายคนนี้เห็นสีหน้าของหญิงสูงอายุตื่นกลัวและไม่ไว้ใจเขา เขาจึงพูดด้วยท่าทางที่ผ่อนคลายว่า คุณผู้หญิงครับ ผมเห็นรถคุณมีปัญหา เดี๋ยวผมจะช่วยดูให้นะครับ ตอนนี้คุณจะขึ้นไปรอบนรถก่อนก็ได้นะครับ ข้างนอกนี้มันหนาว เท่าที่ผมดูก็มีแค่ยางรถของคุณที่มันรั่วนะครับ ผมชื่อ วศิน วศินสุริยาครับ หญิงสูงอายุจึงโล่งใจและไว้ใจให้เขาช่วยดูรถให้ วศินนำยางอะไหล่ออกมาจากหลังรถของเธอ แล้วทำการเปลี่ยนยางจนเสร็จ เขาทำการเก็บเครื่องมือช่างและแม่แรงไว้หลังรถของเธอ เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นลง หญิงสูงอายุคนนี้จึงถามเขาว่า เขาคิดราคาเท่าไหร่ แต่วศินไม่เคยคิดจะเอาเงินจากผู้หญิงคนนี้ เขามาช่วยเธอเพราะนึกถึงตอนที่เขาเคยได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นเช่นกัน เขาชอบใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอด เขาช่วยเพราะอยากช่วย ไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทน เขาจึงบอกกับหญิงสูงอายุคนนี้ว่า หากอยากตอบแทนเขา ในวันข้างหน้า หากเธอได้เจอใครที่ต้องการความช่วยเหลือ เธอจงช่วยเขาคนนั้น และวศินยังพูดเสริมต่อไปว่า ให้คุณนึกถึงวันที่ผมเคยช่วยเหลือคุณในวันนี้ แล้วตอบแทนด้วยการช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ไม่กี่วันหลังจากนั้น เมื่อหญิงชราคนนี้ขับรถกลับบ้าน ระหว่างทางเธอเหลือบไปเห็นร้านกาแฟเล็กๆที่เพิ่งเปิดใหม่ ในปั๊มน้ำมันที่ไม่ค่อยมีคนเข้าสักเท่าไหร่ เธอเป็นคนรักกาแฟจึงอยากจะเข้าไปลองชิมกาแฟของร้านนี้ดู เมื่อเธอเข้าไปในร้านก็พบกับหญิงสาวท้องแก่ที่สวมผ้ากันเปื้อน หญิงสาวคนนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นมิตรกับลูกค้าทันทีที่ได้เจอ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะคุณผู้หญิง เอิมฉันขอเอสเปรสโซ่กับเค้กมะพร้าวอ่อนที่หนึ่งจ้ะ หญิงสาวท้องแก่คนนี้ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เธอชงกาแฟด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับฮัมเพลงเบาๆ มันช่างเป็นภาพที่ดูมีความสุขมากกับคนที่ได้พบเจอ แม้ว่าแม่หนูคนนี้จะไม่ได้มั่งมีอะไร และคงจะลำบากน่าดูที่ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองในขณะที่ท้องแก่แบบนี้ หญิงสูงอายุคิด เธอนับถือคนสู้ชีวิตแบบนี้ เพราะเธอเองก็เคยลำบากแบบนี้มาก่อน และเมื่อนั่งคิดถึงวันวาน อยู่ๆไม่รู้ทำไม เธอถึงได้นึกถึง วสิน ชายผู้ที่ช่วยเหลือในวันที่รถของเธอยางแตกเมื่อสามวันก่อน เมื่อเธอทานกาแฟเสร็จ เธอก็หยิบแบงค์หนึ่งพันวางไว้บนโต๊ะ นี่ค่ากาแฟนะจ๊ะ ฉันต้องไปก่อนละ เธอรีบลุกจากโต๊ะแล้วขับรถออกไปทันที เมื่อหญิงสาวเดินมาที่โต๊ะ ก็พบว่าลูกค้าได้ให้แบงค์พันมา เธอมองออกไปก็ไม่เจอใครแล้ว เธอรู้สึกขอบคุณหญิงสูงอายุคนนั้นที่ให้เธอมากขนาดนี้ และเมื่อหญิงสาวกำลังเก็บจานบนโต๊ะ เธอก็พบกระดาษทิชชู่พร้อมกับข้อความที่ทำให้เธอต้องหลั่งน้ำตา ข้อความนั้นเขียนว่า สิ่งที่ฉันให้เธอนี้ เธอไม่ได้ติดค้างอะไรฉันนะหนู ฉันก็เคยได้รับความช่วยเหลือจากคนคนหนึ่ง ในยามที่ฉันต้องการความช่วยเหลือเหมือนกัน และฉันก็อยากจะช่วยเหลือเธอ เพราะฉันรู้ว่าเธอต้องการมันเหมือนกัน หากเธออยากตอบแทนฉันแล้วก็ ฉันอยากให้เธอเบิกบานแบบนี้ทุกวัน ซื่อสัตย์และส่งต่อสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าทุกคนที่เธอได้พบ และหากเธอได้ดูที่ใต้จานเค้กใบนี้ เธอจะพบเงินอีก ห้าพัน บาท ฉันหวังว่ามันคงจะพอช่วยเหลือเธอได้บ้างนะ และในคืนนั้น หลังร้านปิด หญิงสาวท้องแก่คนนี้ก็ได้กลับไปที่บ้านของเธอ และเล่าเรื่องราวดีๆที่ได้เจอในวันนี้ สามีของเธอซาบซึ้งใจมาก เพราะเขาและเธอกำลังลำบากใจที่ต้องหาเงินก้อนมาเป็นค่าใช้จ่ายในการทำคลอดลูกของพวกเขา มันคงจะเป็นเรื่องที่น่าลำบากไม่น้อย ในช่วงที่พวกเขากำลังไม่มีเงินในตอนนี้ ตลอดเวลาผู้เป็นภรรยารู้ว่าสามีของเธอกังวลกับเรื่องเงินมากแค่ไหน และต้องทำงานหนักมากขึ้นเพื่อให้ได้เงินมา และผู้เป็นภรรยาพูดกับสามีพร้อมกับรอยยิ้มและความเบิกบานว่า วศินสุริยาที่รักของฉัน คุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทำคลอดแล้วนะ พระเจ้าทรงเมตตาและมอบหนทางให้กับเราแล้ว พวกเขานั่งหลับตาลงเพื่อขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ และขอบคุณความช่วยเหลือจากหญิงสูงอายุใจดีคนนั้นขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาตัวของเราให้เป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้เราทุกคนมีพลังใจ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ